อุ้ยเนาะ โอ้ยมาคือป่าพยับคำพันแต่บุย เอาละฮานี่มาลำโคลำก่อนขนาดไม่ก่อนอื่นก็ขอสำรวมจิตสำรวมใจสำรวมกายสำรวมวาจาไว้สากร และลึกถึงคุณบิดรมันดาหากคุณครูบาอาจารย์สอนผู้ประสิทธิ์ประสาทให้แล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ คุณพระบุตรรัตนไตรยัง คุณมาธรรมรัตนไตรยังสังฆรัตนไตรยัง นี่คือคุณบสีรัตนไตร ว่า กุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโป โคตโม สีไอสีสีอาริยะเมตไตโย ล้วนตะนอพุทโธ จงมาปกมาบัง สาธุเด้อจงมากัง จงมา เหลี่ยมย่ำลำเฮ ไว้ ในนั้นติแม่เอาบ่หยับบอกมานั่งทางในติแม่ โอ้ยหนาวก็หนาวจนสะบั้นอยู่ค่อยสั่นก็หำเดละนอ นอ นอ พระคุณเอ๋ย เอาละฮะนี่ละมาสาธุเด้อสาธุเด้อขาขนมนำนี่ไปทุนเกตเกษานึกถึงคุณคู่บาให้เพกลุ่มโปเก้าคุณนันเดคุณประสงค์องค์เจ้าทางสามแม่มาเหลี่ยมให้มาเทมมาเทพข้าไปคุณแก้วสู้ประการวายนั้นละวายไปเบิดทุกด้านทุกทุกด้านปะทองทั่วโลกาได้ขอให้มาสู่สักกะซอยกระป๋องปกป้องสองคือเจ้าบิดาพ่อและแม่ลูกก็ไปเป็นพื้นขยำเข่าขบากรวันนี้เด้อกะวันในโลกเดือดร้อนไปนำมาซอยให้งานบุญขอพระคุณทั้งหลายให้ในละนำลำบางให้มาเทียมข้างให้มาเทียมข้างเวลาลำลองเอวมือนี้เสร็จลาพระทูปพิดังแล้วจะมาขึ้นสู่วงขอเสินเดือเสินไปเบิดสุทรงโคงขอบจักรวาลในบาดาลหัวคิด หัวคิดไว้ดังใจประสงค์ขยาได้มีแนวอยู่ให้ลำบดีข้ากันมือนี้ละลำเสงกันอย่าได้พีดประพังหลังหน้าอย่าลงให้คนสาหาเด้อเป็นปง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 ท่องทั่วปัตตภีคุณละภาษีอาริยะเมตไตขยาเสในวางเวนขยาได้มีละเวนต้องสนองนำคำซอยให้มาคอยผู้พิทักษ์ขาเวลาเอาเอกอนยาเสียได้คเดินเป็นเดือดตอนอบทอบาดการแสดงให้มาแฝงมาสู้ลำดูกับผมบางให้มาไปในทางให้จะลงว่าไหลทางอื่นผมนั้นเด้อขอยืนต่อสู่ความรู้เดียนไหล ขอเสินเดอเสินททิไปทอนให้สถิตแผ่นเดียนสวรรค์เวสสุวรรณกูสนามเอกราดวงสวยมาคอยดิ่งเยี่ยมเทียมคิงยาได้ห่างจงลามาเป็นหนทางไอ้บุคาได้ได้ให้ไว้ดิวได้ได้ให้ไว้ดิวเรียนไล่ โอ้งวดสิมาได้ตัวใดน้อกันหน่อย คนจะได้มาเป็นตะบอกเรียกคิวแต่บุ้ย
เว้าเรื่องคิวบ่สู่หลวงปู่เดือนชัยดอก
งวดนี้เราบอกแปดเก้าปะนายใหญ่ เลขพี่เตยแปดแปดโอซีสิบเอ็ด กับหกสิบสองที เรียกบักเขีย เอาละฮานี่มือนี่เป็นละวันเต่าเอาละบนคุณพอคนมาสอเล่นเต็มภูมิพวงสนามคนไหลมาจังหน้าไปห้องโฮโซบุญด้วยเดชคุณควางผมกระบูที่มาวันนี้มาลำมาดีมาเร็วคนกระเซวเนียนอังรอนันเด้อตะปังมือดีไปคอยท่าเบิงบุญว่านั้นละมาจังผมได้แล้วขับพ่อแม่คดีใจเพิ่นนั่นเด้อกะพากันยกพากันยกกระโปกข้ามาเต้นมือนี้ละคสีได้เห็นคนโกขมาลำสับกระมวลสมควรเด้อพี่น้องขาฟังเร็วจือเอาฟังคักคักพวกเจ้าขามือเออสิเสียนได้สิสีใจตามดังว่าได้ฟังลำน้อยเมเอ้ยเมดึกขามาพวกเจ้าให้กลับขึ้นมือเปลี่ยนกระผู้ยืนให้ทากะมาผมสู่คนผมได้มาพบพ่อพ่อแม่กระบุญลายมาฟังสากกระถือละเดียวปีนี้เดือนละที่ปูปีละครั้งฟังสากะยา คิดเบิ่งเด้อคิดเบิ่งยากเก่าโอ้ยมาหลายเถอะบูบานเฮา <laughs> จะมาออกมาแต่ใส่อีกเนาะ <laughs> ออกมาแต่ละไล่เลยไปตะเบิงไปตะเบิง <laughs> คิดเบิ่งยากเก่าสะไปหันหน้าฟ้าฝนทนทุกกรรมแดดกำเผาหัวเดียวโตลับประเด็นซ้ำป่านมาอดนันเดียวสะไปหาข้าไปเขียวขึ้นยืนคำอยากได้หน้าพบมาลำถึงลาพนบพองไหวกระเทอละจางพองคอจนนั่นเลวลาตะสวดพระบอสวดพอวอคลออ้อยเบิดลีดจนไม่อิดพอแห้งจังไข่สมในความเบามือนี้ละสมใจเจ้าไปเด้อได้ความอยากพวกแก้วกว่านี้พักไว้เข้ามาแล้วดามาหิมาหอดเลวฟังเบิ่งให้มันคักยังละกะตักเต็มดันหมูคนจะรอไว้เป็นละจะได้ทางนั้นละจะได้ไปทางนี้ได้ยินผมลำบออย่าหารอระเริ่มมือนี้อย่าหารอระเริ่มมือนี้สิตีลำนำก่อนสิตีลำนำก่อน บ่อยากยากน้ำคนใหญ่ให้เอาผัวผู้จังสี่แล้วมันจังบ่มีผู้มักน้ำเฮา
นะ ว่าเป็นห่วงกลุ่มท่านั้นดอกเยอะมันเขาล่มคุบเจ้า
บ่ได้ยากน้ำมันจะสิไปมีกีกมีกักหยังเลยมันเถอะ ซุ่มสิมาถามท่วงนี้นี่จ้างเขาก็บ่มาไกล หยอกแก้วเหลือกระตางเรื่องแก้นกันสไลทิศ มาย่ำใดกับบ่มีหมูเจ้ามันกับบ่มวนหมูข่อยก็ได้ <laughs> เอออีโมงดำพี่ไอ้ข่อยคือกัน เจ้ามาเรียนมาน้ำหยองดอกมาล่ำหอมจันก็ได้ มาหลอกมาล่ำมารุ่นเยาผัวมาน้ำใหญ่มันหากินบ่หมาน <laughs>
หาให้คอยก็ได้แต่ละคนน่ะ นี่ก็จะว่ามาน้ำหยังดอก ยำให้มันเบิดซะก็ในปากนั่นน่ะ มาบอกน้องเพิ่นกับฟ้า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 
นี่อันนี้ถ้าเฮี้ยนเจ้าอันนี้ถ้าเฮี้ยนข่อยบันนี้เด็กหญิงสู โอ้ย มาได้พ่อกันโดนดิแม่สู้ มาบัดนี้ยังอยู่สามเหลี่ยม แจกซ่องผ้าป่าสุเทียเขียนไว้พร้อมได้เพ่งใดเพ่งใดก็ได้ คอยน้องดีสายฝนเจ้าเก้าเจ้าเดิม ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ แม่สู้ ไม่แหกหมันเปิดร้านไม่ให้ลูกไส้กับลูกสาวเฮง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  เฮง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  ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับแม่สู้ อันนั้นคุณนายฝนนั่นน่ะองคลักษ์เพิ่น ยางเฮี้ยงกันขอยวันเย่กับน้อง <laughs> ขอบพระคุณนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโอ้ยเนาะ มาแรกยกแรกแหกมานไหวอ้อย่อคู่ ถือว่าเป็นหลักการธรรมดาของหมอลำคูลำกรขนาดไม่ถามมาลองหมอลำผู้ใดขึ้นห่านมาจังสี่บ่ระลึกถึงคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ไปวสิทธิผู้นั้นลบศาสตร์ประมาทคุณเรียกแล้วว่าสิดังสิดีสิเจริญไปทั้งหน้าบ่ได้มือสิบนิ้วที่ระวัดขอยกไว้เหนือเก้าทไว้เหนือหน้าผากเพิ่นว่าเจียมผีเท่าเจียมเจ้ายืนยาฟบืนโตเป็นคนผู้น้อยย้ำดิศกสีต้อยต้องมีครูมีบาต้องกราบไหว้เว้าหาเถิดทูนมันจะแมนเพิ่นว่า ลูกเต้านี่ลืมคุณพ่อคุณแม่นี่เพิ่นว่ามันบ่ดีลูกศิษย์นี่ลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเฮ็ดหน้า ก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีหน่อยมีหลายคนดีไปใส่ กะบ่ตายเนาะแม่เอ้ยคนดีไปใส่กะเบิดตั้งแต่หมู่ยาสะเป็นคนลูผิดหีดผิดคองให้ไปตามทำนอง อาจารย์สอนอาจารย์บอกยาเป็นคนปอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าศิษย์น้ำพอเพิ่นว่าก่อน้ำครูผู้ใดดูผู้นั้นได้เถิดทุนไว้ จังแม่นดี คุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์หูจังนั้นจังนี้ทุกสิ่งบ่มีเสียส่วนผู้ข้าบ่มีสิทธิ์ลืมคุณสิเถิดทุนบูชาไว้บ่คือคนบางคนมันสอนมาดีๆแล้วลืมความหลังบ่ตั้งเทียงลำจนมีชื่อเสียงจักไผสอนตั้งแต่เขาบัดความเบา เพิ่นอยู่ดาว โอ้ยใหญ่เจ้าภาพไปขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ครับผมจะจัดให้นะครับ หักสาวเถ่าเจ้าเก้าเจ้าเดิมใหญ่คอย ส่วนตัวผมที่ระวัดบ่เคยเบาก้าวราวดูถูกให้เสียหายลำมือนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมนิโลกมาแนมนำสองทางให้เห็นแจ้ง มาเป็นแสงเทียนไต เป็นแสงไฟแจ้ง สว่าง ขอบคุณพี่ยุ้ยนะครับพี่ยุ้ยคนสวยผู้บริหารรายการหนึ่งหนึ่งห้ามวลซืนทีวีพร้อมกับนายห่างเทพชัยเพิ่นมาไทยทำให้พี่ให้น้องเฮาเมื่อเนี่ยผู้ใด คิดฮอดคิดถึงหมอลองหมอลำผู้ใดอยากเปิดเบิ่งเจ้าของฟอนหนึ่งหนึ่งห้า มวลซืนทีวีอันนี้เจ็ดสิบเก้าเนาะ นำกันอีกมหกรรมถ่ายทำวิดีโอมื้อนี้ใหญ่
แม่นพร้อม
แบทแมนเศร้าพร้อมป้าดสามซองนำกันขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ คุณครูบานำทาง เป็นแสงไฟนอส่องแจง ให้ลำรองแม่นมวลดีพระคุณเอ โอ้ โอ้ เอ้นอ น้ำ มาคือซุ่มไปฟ้อนบวงสรวงกันจันหลังยังมือนี่เท่นยางไปยางมาอยู่เนี่ย
พวงมาลัย ฮะ
แล้วบ่ได้พวงมาไล่เราสิเอาพวงหลีดไปได้ใหญ่ เอาละ ว่าแรกคอยเป็ดคอยไปแม่ขึ้นหันไม่ใส่ยาเต็มใบอ้อยอกครูตอนรองน้องมาหันมาไหวพ่อไหวแม่ไหวพี่ไหวน้องสู่เก้าก็ขอไหวสู่ไม่ก็ขอไหวเจ้าภาพเก้าก็ดีเจ้าภาพไม่ก็ดีที่ระวัดก็ขอกราบขอไหวกราบนี่ไหวนี่ไหวพระยังไหวพระเพเมตตาจิตเมตตาใจเพื่อลูกลูกหลานหลานมลองมอลำทั้งสองเห็ดสลางพางพาดเห็ดประจบบ่งามในบัถือหูถือตากะวังว่าพ่อแม่พี่น้องเสียภัยลูกอภัยหลานเพิ่นก็ยังว่าหาย กะยาเฝ้าตีดีกะยาฟ้ายองให้ไว้หูฟังหูเบิ่งสะกอนเด้อแม่เด้ออดสังเงียนกินคาต่างขิงพะนะแม่อดสังเงียนกินลิงต่างตายอดมาฟังที่ระวัดคนผู้ดีหอมหมอลำหอมจันคนผู้หายไว้ซ้ำพ่อผู้เพิ่นดี ไปล่องไปลำแม่เอ้ยสิบบันซาหับ
เอาดีแต่เจ้าของหลายผู้ดี ว่าผู้ดีจังใดกันบ่ผู้ดีเพิ่นสิจ้างบ่เบิ่งติ ได้จ้างเบิ่งผู้เดียวบ่ผู้ดีจังใด
เอาก็หูจักอยู่ละเอียว่าผู้ดีผู้จบผู้งามมันก็จะว่าก่อนล้ำเขาว่างนั่นน่ะเบิดภาคอีสานหมอลำผู้ยิ่งผู้งามซ้ำเจ้ามันบ่มีดอกอีแม่หอมจันหีใหญ่ ตั้งไปเนาะ <laughs> โอ้ยใจเย็นเป็นพ่อใจหลาย <laughs> ยิ้มบอกแก้วก็บ่มี <laughs> ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับพี่ยุ้ยแล้วลืมหมอแค้นปานาเอารางวัลขางเคียงมาให้ <laughs> หนึ่งร้อยบาทให้ลังคืนหนึ่งร้อยล้านเด้อเจ็บแข้งปวดขาไก่ซวงไอ้เศร้าเอารางวัลมาให้หมอลองหมอลำผู้ใดบ่ท่านเอามาให้แม่นางเว้าพื้นหมอลำอยู่นั่นเจ็บหมอใดปวดมาให้นางปวดไปเรื่อยๆสักวัน ไอ้เศร้าเจ็บเศร้าปวดคือกันเลยแม่มาแต่มาฟังร้องฟังลำเนาะได้ยินเสียงลำได้ยินเสียงแค้นให้อยู่ดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าขูถิ่มกันมาลำมาลองมาลำยำใดให้เห็นหน้าเห็นตาพี่น้องเฮาจังสีจังสีสุคนสุคนอายุมั่นขวัญยืนนะครับยกแรกแค่หมานให้ล่องเครื่องล่องไม้เอิญพี่น้องมาตุ่มมาโฮมมาฟังร้องฟังลำมาเอาบุญกับทางคณะสัตยาเจ้าภาพพระสกรลุยไปเลยเสไห้ เสหน้าในบรรทมแห้งเราเป็นเสไห้สะดวก พี่ระบัดมาแล้วมาเอาแนวมันไปไวมาเอาแนวมันไปวานมาเอาแนวหมอลำหอมจันทร์ค้นขี่ข้านไปไวถ้าตื่นสวย สิบปีลำซาปีลำยังเห็นกวางมายามมังเขาขึ้นเล่ายังเห็นเจ้าเถือเดียวคุณหอมจันทร์เอ้ยดอกกระเจียวจนว่าแหล่จังถือแพร่เขามาใหม่ห้องน้อยเจ้าก็จนว่าไล่หัวนมดำปีปีจังมาพ่อเจ้าเถือเดียวเอามาหันหน้าเขากันขึ้นสีสันไฮโลแต่ปะ <laughs> พี่ไอ้ายคอยกันนั่งเฮ็ดโกโซอยู่ บ้านคนซื้อเรียกว่าถือกระบาล รับสมัครหาเครื่องหน้าเวทีนะครับเอามาอีกแล้วบัดเนี่ยไฟยิ่งเขา อ้าว ไปบ้านใดกับพ่ออยู่นี่แหละเนาะพ่อนายกบ้านละคน <laughs> แต่มาบ้านเฮานี่จะได้มาหลายคนแค่วันเนาะ อ้าวเสียงกันแม่งบ้านเนี่ย เสียแดงจึงครึ่งนี่ยังเป็นแต่เบิ้งคัก <laughs> คนจะได้เป็นตาหักเป็นตาสั่งแท้หืมหืมถ้าเป็นตาหักมาเป็นตาสั่ง <laughs> เออมาอีกแล้วบ้านเนี่ยโอ้ย เป็นตาเบิ้งก็หมอลำเนาะ สุดในบางฝ่าเป็นแต่เด็ดกับฝนสุดในบางคนมีแต่กินแล้วก็ฟ้อนออกกำลังกายวันละนิดจิตจะแจ่มใสกำลังกายไม่มีขายถ้าอยากได้ให้ทำเองนะครับผู้ใดนั่งฟ้อนแสดงว่าย่านผัวเด้อ ผู้ใดมาฟ้อนผู้นั้นเป็นนอน ผู้ใดลอยเมื่อนอนแสดงว่าคิดฮอดผัวครับ ผู้ใดมาฟ้อนกับผู้นั้นย่านผัวบัดนี้ผู้ใดบ่ยิ้มบ่หัวแสดงว่าเส้นเลขเขาบ่ทันได้จ่าย เอออยู่คนละมองคนละแก่เด้อ อย่าเข้าไปใกล้กันไปเด็ดขาด มันดีงำบ่ลำ เอาเอาเอา โอ้ยอ่อนซ่อน เอาเรื่องไหนไม่นาข้ามาสามนั้นเบาสามนั้นวิสาหกรนอลุงเบาสามนั้นวิสาหกรนอลุงและจุงกว่าหลังกูปะกะมันเยินที่เดินไปหนาไปหาก่อนสตอเดินไปหนาไปหาก่อนสตอเอาละนอนี่ป้าบันบ่เดินในวันนี้ประทำบุญหนุนทรงในวันนี้ประทำบุญหนุนทรงนี่บ่นอส่งห้างเจ้าทบายเข้าสิงของเห็นจึงต้องรักศาสนาพุทธบริสุทธิ์จิตใจแมนจึงให้ไปแต่งท่าไม่พร้อมคนนั้นเออลามาหอมมาโหมมาอุ่มสุมาเซลเน่นตังกะปังนันน นั่นเลยว่าเจ้าคุณเพชรแต่ถ้าใบเข้ารับพรพร้อมยัดละบะครับมาอีมินาเพิ่นยัดถาเป็นสัพพีเบนสัพพีกาพันลงไว้ อนุโมทนาให้ให้ก็มีใจเพเพกระแสทำสับซึ่งว่าดีพร้อมสู่คนผู้ตะต้นจะภาพนี้ใจดีผู้ตะต้นจะภาพนี้ใจดีขอเสียงเจ้าภาพเลยครับ พูดแล้วมีเสียงพระผู้เจ้าภาพก็ได้ <laughs> มันหลายมือหลายเว้นเจ้าภาพจงเจริญนะครับสั่งน้ำทำบุญกับมาเมื่อนี้ให้รวยบุญรวยกุศลให้รวยศีลรวยทานรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเงินไหลนองทองไหลมานะครับ เอาละนะเมผู้ตั้งตนผู้ตั้งตนจะภาพนี้ใจดีถึงบุตรตาถึงบุตรีถึงบุตรีกระทั่งอนามาเรียนหลอนหลอนสนให้กะมีใจพำพังปรำบางทุนหลานหลอนอ่อนไว้เพิ่นจะได้กะบาเพิ่งกองบุญเพิ่นจะได้กะบาเพิ่งกองบุญเป็นเหตุทูลแม่นลงไปแม่นลงไปกะเบอละบุญหนุนคำหานันเดอรามาลำมาลองมาดอกกะเป็นเงินไหลสะบองอีนังเดือดดอกบดีกวางยี่หลวง บ่เป็นหมอแค้นข่อยสิพ่อเนี่ยครูบ่แห้งแล้วหรือมื้อนี้ แนมลงไปก็จะมาคือกันคักแก
เออข่อยก็ว่ามันเลขสิบเอ็ดว่ะ
อืม เห็นบ่ละแอวไทเฮียนนั่นเอา ใส่ให้มันได้คือเล่านะ โอ้ยนอเป็นตะเบิ้งเป็นตะเบิ้ง
โอ้ยมันสิมีผู้เบิ่งข่อยบ่น้อมื้อนี้
แล้วรถใหญ่ เอานะเมผู้ทักทวงผู้ทักทวงหามาขัดใจก็บ่มีไผขัดทวงกระทานะเคยหรือไผมีนั่นเออแต่ใจใส่เหลี่ยมใส่เหลี่ยมประนำกันทุกความเหตุนั่นนาเหตุนั่นเด้อละเฮียงกำบ่เห็นด้วยไว้ตามจัดเอานำประเด็นแขกทั้งหลายผู้ละมาโฮมเป็นปัจเจบอิ่มนำเต็มที่ที่ระวัดละมานำมันนี่สาวหันจอมสาวหอมจันละมานำมันนี่บ่ได้คนเป็นผู้กันเลี้ยงดูไปเด้อละเป็นรับตอนรับต่อมาเตรียมพร้อมสู่แนวเอา เดี๋ยวเข้าไป <laughs> คะแนนเต็มสิบให้ร้อยไปเลย อันนี้กับผู้บ้าบ้านไผ่เหลือมเนี่ย เอามาอยู่เนี่ยท่าเดียวอยู่เบิดขึ้น เอาอยู่บาสัน ยักไผ่เป็นไผ่มันเนี่ยเบิ่งเอา
โอ้ยอันนี้ก็จะว่าพาข่อยเบิ่งอีหยังคักแน่
<laughs> ใส่ละแม่หนอมแล้วอยู่ใส่บู อีแม่หน่อยแม่อ้วนอยู่ใส่บู ใส่ละ โอ้ยมาอยู่แม่เขียวเสวยกับมา ผู้เซว ลามานำไม่มีผู้เซลลามานำไม่มีสิ่งของดีๆการยกมาส่งเครื่องยกครูก็ตรง เครื่องยกครูก็ตรงลาผมตกกลัวแต่งตัวหันได้เสร็จสับละกบาทใจเยาเสร็จสับละกบาทใจแสดงเร็วไว้ก็ไม่นานก็รอแสดงเร็วไว้ ไม่นานเกิน รอ โอ้ยให้คอยขออ่อนขอย่อมซะต่อไปเนี้ย ย่อมแล้วละบัดเนี้ยย่อมแล้วละ พอเสร็จแล้วพอเสร็จแล้ววันนี้ใดของกูถึงคุณยาดาบถึงคุณตุ๊กตาให้บักโดยไม่คอยท่าเบิ่งเฮาอุ้มลูกตะวันอ่อนนอนตากอยากจะไปเดินเป็นหมอลำหมอลำผู้ที่นำบันนี่สินำมาดีหรือให้ไปถึงใจหรือบ่นวันเอ่ยยายเอ่ย อาโหเดินอเมภาพกันนกเดินอเมนอยู่ท่าบาดนในโอนาคอยลาภาษาสาวหน่อยไปสิงสิงโอเซลนังเป็นแถวเดินอเมนเรียงลายเรียงลายเรียงลายเรียงแล้วก็พองซุ่มไก่ขับเวลาถึงสามทุ่มบ่นามาเตรียมขึ้นโอเตอร์ผู้กลับมาถึงผู้ห้องผู้ห้องสวยถ้ากเรามีนอกจากนี้ไปซุ่มบ่าวซุ่มสาวเพิ่นนั่นละเด้อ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 รุ่งดื้อแล้วก็พากันเข้าไปสินสมดีสัมพอง ถึงบ่ไปคุยสาวนำเนี่ยผู้ใดมานำมีผู้บ้าบอกกับเบาบ่กล้าเบาควายยิ้มมึงโอ้ยเบิ่งดีปันเสียมวยมา <laughs> เบิ่งเอาเดิมในเนียงเลย ว่าเป็นมาแต่บ้านน้องอยากเขานกผุนที่บุญกันละ <laughs> คอยว่ายุคุมวัดนะครับเนี่ยคุณคุณอยู่
โอ้ยบ่แม่น มานำผู้ใหญ่บ้าน
ที่
เอออยู่บ้านขุมดิน
จะมาบ้านขุมดินตัวแม่นี่ เอาเด้อเอาไป
อย่าไปแนมแล้วโอ้ย
ก็ว่าสิบ่แนมแล้วมันทางเป็นตะเบิกเป็นตะเบิก โอ้ยจะเป็นคุ้มค่าครั้งเด้อบัดนี้เด้อบ่จ้างก็สิมาดอกบรรลุนก็ได้ เออเรียกเขา จะมาฮอดใส่บุกก่อนล้ำก่อนก็ได้ ถ้าเบิ้งแต่เท่านี้เป็นตะเบิ้งบ่เป็นตะเบิ้งจนทางนี้ยอมแพ้หนีไปควันกันอยู่คนละฟังโหลดมาต่อ สู่เขาติแม่โอ้ยให้ขอวัดขอย่อมซะเถอะ ค่อยๆตายไปตามธรรมชาติผมซะบัดเนี่ย รุ่นนี้ผมขอออดขอย่อม เออลุยไปเลยคะแนนเต็มสิบให้ร้อยไปเลยนักเรียน เอาเด้อเมนาปยำผู้เฒ่ายามผู้ทบทบทางเดียวดียามผู้ทบทบทางเดียวดีนาปฏิเดียวมองกระเบิงลำถึงอามพระบาลตาสมแทนเสียงเบาอ้อยหนูวันเอ่ยยายเที่ยวเดี๋ยวไม่ยิ้มนั่นเด็กใส่กับพี่น้อยน้อยไม่เฮละยาวทุกที่กิน ทีนี้กาบาลาบอลฟังลำขามิดมิดทีนี้กาบาลาบอลฟังลำอยากหูจะไปเดินเป็นความนำ ความนำลาบ้ากันเบาซุ่มกินเหล้าไปเฮฮากันใหญ่ซุ่มกินเหล้าไปเฮฮากันใหญ่ให้นาเด้อกันนาเด้อนาละเด้อให้นานากันนาละนานาละนาให้เห็นใจเด้อแม่นละบ่เท่าผู้ท่านซุ่มเจ้าผู้กินผู้มาก่อนผู้มาดิผู้มาดิกะดีนาใส่ไปเลยผู้มาดินกะดีนาใส่ไปเลยอย่าบังซุ่มนะคนนะบังทางคนคนเฮานี่บ่คือกันดอกแม่คนเฮานี่บ่คือกันดอกแม่บาเกมาถกไว้รุ่นหุ่นลานผู้ลังคนก่อนสิออกคเดอนะเบนจะบานกะมาเบิ่งลำก่อนกะต้องถอนเด้อนะเบนจากเกมจากเกมน้ำมาฟังลำใดผู้ลังคนกำลังไม่คเดอนะเบนมาปะพยายามใส่ยามลีเล่นหากจะเด้อแม่นหมู่มีหมู่มีผู้กันเร็วจัง ขอบคุณนะครับตามสาวพี่สเกิร์ต แม่เขียวเสวยคอยเล่าหอยฝ้าวแล้วมันเล่าหอยอันหน่อยก็สิหอยบางใบสามเดี๋ยวปะนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ แม่หน่อยแม่อ้วนแม่เขียวเสวย เอฟ ซี รุ่นแรก แม่น้อมพร้อมเด้อแม่น้อมหน่อยแม่น้อมใหญ่อยู่ทั้งพี่ ขอบคุณนะครับ คำหนึ่งพูดถึงคำอีสานคำหนึ่งพูดถึงคำอีสานที่คนละวราในก้าววายเงินทองไม่เป็นของไร เงินทองไม่เป็นของไรย่อมผัดกระชายและผัดกันชมหากมีปัญญาละไม่สมอุราไม่สู้กรมมั่งมีสดชื่นสุสมสบายอารมณ์ตลอดไปสบายอารมณ์ตลอดไป สมบัติอาณาเป็น สมบัติอันเป็นกสารคือศีลและทานจะได้แท้ถอนปัญญาพระเป็นดังอภรณ์ปัญญาพระเป็นและดังอภรณ์ช่วยถอนช่วยถอนให้ตันหาพาจนถอนช่วยถอนให้ตันหาพาจน สู่คนจงมาสร้างสู่คนจงมาสร้างทางสวรรค์ให้บ้านของยาสิลืมเดือนพวกพี่น้องของสร้างแม่นของกันนับแต่มือนี่นั่นสิหันอวยไปทางดีแม่นสิดีไกลกันบอกกี่วันละสิคืนโคกเมน้ำโคกเดือนยังบ่แห้งโอ้ยผู้ผาแดงก็ยังบ่ถล่มผู้ไฟล้มยังละดังโจโก โจโกโจโกโจโก โจโกโจโกโจโกสิโสทินแม่นห่างกันสละดอกวนานีนวลนาละนานีนวลนาวาสนาไอสันจุจูวาสนาไอสันจุจูละมาเข่งปะทูข้างขึ้นทะเลสาคู่บ่แลกะเบ้าสำนาเอาเมียคนฟังสีดีบอบ เอาเมียคนฟังสีดี บอบโอ้ยมาเสกสีแต่เดี๋ยวอ่านเลย <laughs> ทีมงานคุณนายก็มาส่งตัวแทนมาสู่เขาหรือ
โอ้ยใส่ใจล้ำนะถอดจะเบิ่งแต่เมียเจ้าของแล้วถอด
เอามันเป็นตะเบิ้งนี่แหละก็คอยจะเบิ้งอะไร เอาหักสาวเท่าให้เจ้าภาพหนึ่งผลงานเพลงครับ ขอก่อนในก่อนขอที่หลังในที่หลังแต่ถ้ามีสตังค์เราจะรัดคิวให้ทันทีนะจ๊ะ <laughs> ขอเสียงเจ้าภาพหน่อย หมดแล้ว มา เออตอนนี้ก็นั่งเบื้องดีดีนะเพราะมันจะข่อยได้ใหญ่ เหลือใจแทนถ้าแฟนกับว่ามี มาเสียปอมเฮายังหนุ่มสำนีคนหักอยู่ใส เอาใจเต็มที่นามาปีนี้อยากจะมีคู่ใจ คอยเนื้อคู่จะอยู่แห่งหนใด ทุนบ่อลายไม้ไว้ก็บ่ได้อยากตายจดเนื้อรถเมื่อเหลือใจ หาแฟนบ่ได้เล็บเลี้ยวใจนอนแลง อ้อเหมือนบุญบาดาลได้ประพานสาวเท่าอายุเจ้าสี่สิบปลายไฟยังแหงผู้งามสำเท่าสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแทงใจความรับสาวสนีสี่สิบปีน้องยังจบหากได้พบน้องต้องสาวขึ้นใหม่ ครับผม คุณแม่วราพรนะครับคุณนายแม่ ดู YouTube ตลอดแม่อยู่กาฬสินธุ์นะลูกชาย ครับผม เพลงนี้อะไรเพลงนี้แม่ข่อยมักรักสาวเถ่าเด้อ อ้าวภาพนี้ต้องขยาย ห่างหรือไม่ตายจะไม่เอาคงสุดแสนแม้ในเคียงคู่เจ้าวาสนาน้ำพายหาวโอ้ยหักสาวเท่าบ่ได้เจ้าคงอกแตกตายขอบคุณคุณนายแม่นะครับคุณแม่วราพรจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หนึ่งร้อยบาทให้ล้างขึ้นหนึ่งร้อยล้านเด้อคุณนายแม่เด้ออยู่ดีมีแห้ง มา เหมือนบุญบาดาลได้ผ่านสาวเท่าอายุเจ้าสี่สิบปลายไฟยังแหงผู้งามสำเท่าเขี้ยวหมากปากแดงแดงยามน้องแต่งแสดงแห้งใจ สาวสนีห้าสิบสามปีน้องยังจบหากได้พบน้องต้องสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามโซภากว่าสาวได้ บุญพลายถือเกคักหักสาว เท่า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  พูดแล้วพูดแล้วแนมเบิ่งมือเพิ่นด้วยสี่สิบสี่
อ้าวพศสิบเก้ากับสี่สิบสี่ตัวเนาะ
คอยเห็นบัตรประชาชนอยู่แม่น้องแม่คอยปีเดียวไหมพ่อสอสิบเอ็ดไหม
บ้าติสิบเก้าสิบเก้า
สิมาสี่สิบสี่มาแต่เหิงเลยล่ำใส่กันหกเจ็ดปีพอแห้งแล้วก็สิมาสี่สิบ อยู่ซ้ำเก่ามันจะไปนามาหลัง
มันสิล่ำไปสี่อีกสิบปียี่สิบปีกว่ากะจีสี่สิบสี่เนี่ยมันสิเป็นอย่าง
อืมอีแม่สี่สิบสี่ ทางหรือไม่ไฟจะมาเยาคงสุดแสนแม้นเคียงคู่เจ้าวาสนา พายหาวไว้หักสาวเท่าบ่ได้เจ้าคง แตกตาย หมดรอบขอเสียงปรบมือดังๆให้ตัวเองหน่อยนักเรียน